ภาพที่ท่านเห็นต่อไปนี้เป็นภาพจริงๆ ไม่ใช่ stand-in ไม่ใช่ stunt
ค้างอีกเอ้าเฮียเอ้ย
อย่าไปทำเขา
โอ้ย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  เฮียอยู่ไหนเนี่ยเฮียไม่มาเลยดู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 สัตว์เอ้ย
ว่ามึงไปทุบมันมันก็พัง
ไม่เกี่ยวไอ้เฮียเป็นตั้งแต่ตอนแรกแล้วเฮียดูดูดูกูใส่แล้วมึงดูกูใส่แล้วดิมึงดูมึงดูมึงดู
โอ้
โอ้ย
ปัญหาแบบเมื่อกี้ในการใช้เมาส์ของท่านจะหมดไป เพียงท่านใช้เมาส์ Aura View เอฟ แปดหนึ่งสอง จากร้าน INTEK Online นะฮะ นี่เป็นเทคนิคการฟาร์มของช่องเทพ แปดแปดแปด นะฮะ ก็คือเมาส์ตัวนี้เลยเป็นเมาส์ gaming แบบมีสายนะฮะ มีค่า ดี พี ไอ หนึ่งพันสองร้อย ถึง เจ็ดพันสองร้อย เลยนะ โอ้ มีไฟ อาร์ จี บี Lighting ด้วย แล้วก็มีรองรับโปรแกรม macro เป็นเมาส์ macro ด้วยนะ มีชิปในตัวไม่ธรรมดาจริงๆ ในราคา สามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะฮะ ใช้ลิงก์จากช่องเทพ แปดแปดแปด มีส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้คือเมาส์ Aura View เอฟ แปดหนึ่งสอง เป็นเมาส์ gaming แบบมีสายนะครับ เทคนิคการฟาร์มของช่องเทพ แปดแปดแปด นะฮะ อย่าลืมไปตำกันนะฮะ นี่เลยเมาส์ตัวนี้เลย